บาปที่หนึ่ง
เดี๋ยวลั่น
ความหยิ่งผยองในตัวเอง
โอ้โอ้
มองตนเหนือผู้อื่น
ระวังนะระวังนะเดี๋ยวสลบ
บาปที่สองบาปแห่งความริษยา อยากมีในสิ่งที่ผู้อื่นมี
อืม
บาปที่สามบาปแห่งความโกรธแค้นรุนแรงเกรี้ยวกราด
อืม
บาปที่สี่บาปแห่งความเกลียดค้านละเลยหน้าที่การเติบโตทางจิตใจ
เหรอ อืม
บาปที่ห้าบาปแห่งความโลภอยากครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง บาปที่หกบาปแห่งความตะกะกินเกิน ใช้เกินในสิ่งที่จำเป็น บาปสุดท้ายแบบบาปแห่งความราคะปรารถนาในกามารมณ์อันเกินควร
อืม
ซึ่งตัวข้าเองนั้นยอมรับว่ามีทุกบาป